ทุกคนเดี๋ยวที่เนี่ยมันมีคาเฟ่ด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูคาเฟ่ว่าคาเฟ่เขาเป็นยังไงนะคะ
ไปไปแบกก่อนไหมใครอยากมีของ
แบบมีความ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแนนจะพาทุกคนนะคะไปที่ไร่ภูนับดาวค่ะทุกคนค่ะก่อนที่จะไปรีวิวการไปแคมปิ้งกันเนี่ยนะคะ จะบอกเลยค่ะว่าจะพามาดูคาเฟ่ก่อนนะคะคาเฟ่ที่นี่นะคะเขาก็อยู่ในไร่ภูนับดาวเลยค่ะคุณขามาถึงนี่ก็มีทางลงสำหรับรถขงรถเข็นด้วยนะทุกคนค่ะแล้วเขาก็กำลังปลูกดอกไม้นะคะ เนื่องจากว่าคาเฟ่เนี่ยเพิ่งเปิดใหม่หมาดๆเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองค่ะ ดอกมงดอกไม้ก็อาจจะยังไม่ได้เต็มพื้นที่แต่บอกเลยค่ะว่าความอลังการคือเต็มมากทุกคนค่ะ เดินลงไปนี่นะคะ บอกเลยค่ะว่าข้างหน้าเนี่ยก็จะมีแบบที่ถ่ายรูปแบบสามมิติสี่มิติห้ามิติและหกมิติอยู่นะคะ ตรงนี้ก็คือกว่าจะได้เข้าไปก็คือวนเวียนกันอยู่ข้างหน้านานมากคุณค่ะเพราะว่ามีแต่มุมถ่ายรูปชิคๆสวยๆเก๋ๆทั้งนั้นค่ะ และบอกเลยค่ะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นคาเฟ่สองชั้นนะคุณค่ะอันนี้คือชั้นล่างค่ะ จะมีชั้นบนด้วยแล้วแบบเป็นความแบบดาดฟ้า แล้วก็สามารถถ่ายวิวได้สามร้อยหกสิบองศาป๊าดอะไรจะสวยขนาดนั้นคุณขาอ่ะเราเข้ามาแล้วค่ะ ก็เป็นคาเฟ่แบบแอร์เย็นๆ ข้างในก็แต่งสไตล์แบบ luxu ทุกคนค่ะ แล้วก็แบบดูดีสวยงาม มีความอบอุ่น มีความแบบหวานโรแมนติกอ่าเข้าไปด้านในนี่จะมีประติมากรรมภาพวาดถ่ายรูปด้วยนะคะคุณขา อันนี้มาช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่เทศกาลคริสต์มาสนะคะ อันนี้ก็จะมีต้นคริสต์มาสไว้อื้อหือสวยงามถูกใจ ถูกใจมากทุกคนค่ะบอกเลยค่ะว่าสายคาเฟ่ไม่พลาดนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เครื่องประดับตกแต่งคือถูกใจแม่แนนมากบอกเลยค่ะว่า เป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบประดับตกแต่งแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะมีความทอง มีความวิ้ง มีความแบบ ชอบแบบนี้ แล้วไปเจอที่แบบนี้คือวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะทุกคนค่ะ โอ้บอกเลยค่ะว่าที่นี่เขามีทั้งเบเกอรี่ทั้งครัวซองนะทุกคนค่ะตามนี้เลยก็มีหลายอย่างครัวซองบราวนี่ครัวซองอะไรหลายๆอย่างก็มาเลือกมาซื้อมาชมกันนะคะคุณขาราคาก็ประมาณชิ้นละหนึ่งร้อยกว่าบาททุกคนค่ะช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปีเนาะคริสต์มาสก็จะมีการประดับตกแต่งด้วยคริสต์มาสสวยถูกใจ เนี่ยเห็นไหมทุกอย่างคือแบบดีงามต่อใจทุกคนค่ะแล้วเป็นอะไรที่แบบโล่งโปร่งสบายแล้ววิวที่มองออกไปนี่คือ โอ้หายเหนื่อยทุกคนค่ะเห็นไหมคะคัพคงคัพเค้กอะไรมีหมดอันนี้แบบตั้งโชว์ไว้ก็คือสวยงามคือเราก็เคลิ้มไปกับอุปกรณ์จัดแต่งของร้านเขาคือมีดีไซน์ที่แบบเลิศเลอและ perfect ทุกคนค่ะอันนี้ไม่ได้อวยคือชอบจริงจังชอบจริงจังและหลงรักที่นี่มากทุกคนค่ะนี่จะบอกว่าที่บ้านนี่เป็นแบบว่าการมากางเต็นท์การมาแคมปิ้งครั้งแรกก็คือมาที่นี่โอ้โฮเป็นแบบ first impression มากทุกคนค่ะแล้วมาเจอ อ่าแคมปิ้งที่มีแบบคาเฟอยู่ในนั้น โอ๊ยละลายทุกคนละลาย อี พี หนึ่งนี่เอาคาเฟสวยๆมาดูกันก่อนทุกคนเห็นไหมคะมีประดับประดาจะจะดื่มอะไรนะคะบอกเขาไปเลยค่ะคุณขา <chuckles> เห็นไหมความสวยงามนี่ทุกคนมาดูวิว วิวคือหลักร้อยล้าน สามพันแปดล้าน พันล้านมากทุกคนค่ะ คือไม่ได้อวยให้มองด้วยภาพ คือแต่ว่าการถ่ายออกมาเนี่ยมันไม่เท่ากับตาเห็นทุกคน ตาที่เรามองเห็นอะคือมันสวยกว่านี้แบบ สิบแปด ล้านเท่าทุกคน และเนี่ยเขาก็มีแบบมุมให้ถ่ายรูป เป็นวงกลมอันนี้ทุกคนค่ะ มองเห็นข้างนอกแบบชัดๆกันไปเลยค่ะ และด้านนอกเนี่ยก็มีทั้งแบบ indoor outdoor เนาะ เพราะที่นี่แคมปิ้งเนี่ยเขาสามารถพาแบบน้องหมาน้องแมวมาได้ เขาก็เลยต้องแบบมี outdoor ด้วยสำหรับใครที่แบบจะเอามานั่งมาเนิ่งอะไรอย่างเงี้ยได้เลย ย่อมได้ทุกคนค่ะ เดินออกไปนี่เป็นไงคะ วิวดีอากาศดีทุกคนค่ะ ถึงแม้จะแดดร้อนแต่อากาศมันเย็นทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ ดอกมงดอกไม้ก็เริ่มมาเขาก็เริ่มลงปลูกดอกไม้ต้นไม้คือสวยงาม ทุกอย่างคือดีงามหมดทุกคน บอกเลยไม่มีที่ติห้องนงห้องน้ำก็คือเลิศเลยเห็นไหมข้างบนเขาจะมีแบบดาดฟ้า ก็ขึ้นไปถ่ายรูปเฟียสๆกันได้เลยทุกคนค่ะ บอกเลยว่าไปที่นี่เนี่ยได้รูปไม่ต่ำกว่า สามพันแปดร้อยหกสิบห้า รูปแน่นอน นี่ขนาดไปสองวันหนึ่งคืนนะคะ ทุกคนค่ะ ได้รูปมาบานเบียง ถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ บอกเลยค่ะว่าดีงาม อ๋อ นอกจากสวยแล้วนะทุกคน กาแฟน้ำดื่มเขารสชาติอร่อยนะคะ เบเกอรี่อร่อยทุกคนค่ะ เด็กๆชอบมีลานกว้างๆให้เล่นนะคะ เห็นไหมคะ วิวดี คาเฟ่โดน ทุกอย่างดี ต้องไป ถ้างานต้องไปค่ะ เขาอยู่ที่ไหนทุกคน โอ้ยทุกคนค่ะ พูดจนเกือบจบคลิปค่ะ ลืมบอกค่ะว่าคาเฟ่ไร่ภูนับดาวเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลหนองย่างเสือ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะคะ อย่าลืมไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้วันว่างพยาบาลยอดนักเล่าต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ